คนไทยเปิดกันค่อนข้างเยอะก็คือในส่วนของ Topps UCC Finest นี่กล่องนี้ มีการทำเบรกไปแล้ว เยอะเข้ามาแล้วมีของดีบ้างไม่ดีบ้างลุ้น on card ได้บอกก่อนเลยอาราคาคนถามว่า มีขายกันตั้งแต่ 9,000 7 10,000 10,500 1,100 แล้วแต่เจ้าในประเทศไทย 1 กล่องจะมี 6 ซอง ใน 6 ซองนั้น ควรจะมี 2 ลายเซ็น แล้วก็มีการ์ด run ประมาณ 3 ใบ Finest please อย่างน้อยซองน้อยทุกคน เขาดูดิได้ base autograph ไม่ run เชื่อเลยเวลาคาดหวังอะไรเยอะอย่างเงี้ยเคเรเมนโอลิเซ่เฟอร์นันเดสโทไบสโอ้โห base autograph ของจริงซองแรกก็ base autograph เลย ฟาเบียนหลุย base auto ไม่ นี่กโยเกเรส โอเดกาด Prize Footballer run ต่ำๆมา มาคอสยอเรนเต้อาซีแดนเอนดอยโบโลญญา119/199 นี่เป็นแบบเหมือน Purple Mojo นี่ run ใบที่หนึ่ง อันนี้ Refractor นิโควิลเลียมซิมโฟนีเมสซี่ Skill Set นาวาเนรี insert สวย Finest ทั้งซุปชอบทั้งซิมโฟนีทั้ง Skill Set Skill Set สวยดีซุปชอบ run สีม่วงโรดริโกทับ299โอ้โหทำไม run สูงจัง run ใบที่ 2 ไปเรียบร้อย Wonders of the World John Neves Skill Set คอนด้าที่เหลือควรจะมี 1 เซน แล้วก็อีกซองควรจะมี 1 run หรือเปล่า สีม่วง no Fallen Words RC เปาวิกเตอร์ทับ299โอ้โห run กล่องนี้คือ โหดจริงอ่ะ 299 299 199 อะไรกันหนี เช่นซิมโฟนีโรนัลดินโญ่ last chance autograph please please Tops of the World ทับ299 เจียนลูก้า เพรสติอานีโกลาวา autograph please please แขนมา ปอโต้ ฟาบิโอเวียร่า ฟาบิโอเวียร่าทับ50เอ้ยทำไมไม่ใช่โมราฟาบิโอเวียร่า ในส่วนของมูลค่าไม่ต้องเช็ครู้นะครับ สามารถบอกได้เลยว่าแอบตามต้มนิดนึง